สวัสดีครับ ผมนายพีรพัฒน์พิมพ์โพด ปวช.1ช่างยนต์ครับ วันนี้จะมาตรวจเช็คเครื่องยนต์ดีเซลครับ ก่อนที่เราจะสตาร์ทหรือใช้งานนะครับหนึ่งครับ ถอดหม้อกรองครับ เราจะมาเช็คหม้อกรองก่อนนะครับ นี่ครับหม้อกรองให้เราถอดออกไปล้างครับ100 ชั่วโมงล้างครั้งนะครับ ต่อมาครับเราจะมาพอเราล้างเนี่ยตัวประกอบให้เราเอาน้ำเทน้ำมันเครื่องครับ ให้ถึงนี้นะครับ ครับสองครับหม้อน้ำนะครับ ถ้าเราถอดออกมา ให้มันเห็นน้ำแบบนี้นะครับ ครับสี่ครับโอ้สามครับ น้ำมันดีเซลครับสี่ครับ กรองโซล่าครับ300 ชั่วโมงเปลี่ยนครั้งนะครับสี่ครับ น้ำมันเครื่องนะครับ ถ้าเราซื้อมาใหม่ครับ50 ชั่วโมงเปลี่ยนนะครับ ต่อไปฮะ100 ชั่วโมงเปลี่ยนครั้งนะครับ นี่ครับ ให้น้ำมันเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับ ครับ
เออเป็นยังมาที่ไอ้คนเปิด
พร้อมครับ